โกลด์แมน แซคส์-ยูบีเอสคาดราคาสินทรัพย์โลกพุ่งรับอานิสงส์จีนเปิดประเทศ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อน 1 คนรับ 50 เหรียญยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้น XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีครับ 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน VT Market Trading can be easy FX Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์หนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro ครับ เราพานักลงทุนมาดูครับ Goldman Sachs UBS คาดราคาสินทรัพย์ พุ่งรับอานิสงส์จีนเปิดประเทศ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับนักลงทุนว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นต่างขานรับเมื่อจีนเนี่ยกลับมาผลักดันนโยบายสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงปลายปีที่ผ่านมาขณะที่บางรายเนี่ยมองว่ายังไม่สายเกินไปนะครับที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นจีนที่กำลังพุ่งขึ้น ตลาดหุ้นจีนนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นอีก 20% ราคาน้ำมันจอพุ่งทะลุ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และก็ราคาทองแดงอาจจะทะลุ 10,000 ดอลลาร์เนื่องจากการบริโภคฟื้นตัวในประเทศจีน นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับจากการคาดการณ์ของนักกลยุทธ์ และก็ผู้จัดการด้านการเงินโดยหุ้นในตลาดเกิดใหม่ และก็สกุลเงินเอเชียบางสกุลมีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันครับ รายงานระบุว่าการกลับมาดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจอีกครั้งของจีนนั้นจะกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายเงินส่วนออมมากเกินกว่า 8.36 แสนล้านดอลลาร์ แล้วก็อาจจะช่วยคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก เนื่องจากธนาคารกลางอื่นๆนะครับยังคงดำเนินนโยบายการเงินแบบคุมเข้มต่อไป อย่างไรก็ตามครับนักกลยุทธ์แล้วก็ผู้จัดการด้านการเงินบางรายเนี่ยเตือนว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงเป็นผู้กำหนดหลักของตลาดการเงินและก็เศรษฐกิจโลกครับฟังข่าวจากโกลด์แมน แซคส์เหมือนจะมีข้อดีนะครับนั่นคือแต่ว่าล่าสุดแล้วทาง IMF นะครับได้ออกมาคาดการเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะแตะจุดต่ำสุดในปีนี้ก่อนจะฟื้นตัวในปีหน้าเรียกได้ว่าสวนทางกับสถาบันการเงินเลยนะครับนางคริสตาลินาจอร์จิวากรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNBC ในวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาว่าช่วงเวลาที่ IMF ต้องลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยเป็นประจำเช่นที่แล้วมานั้นใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดลงแล้วครับ ขณะนี้ดิฉันเองเนี่ยก็ยังไม่คิดนะว่าจะต้องลดการคาดการณ์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโลกแต่การเติบโตในปี 66 นี้ก็จะชะลอตัวลงข่าวดีก็คือเราคาดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจโลกจะแตะระดับต่ำสุดในปีนี้ก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นในปี 2567 ครับนางจอร์จิว่าได้กล่าวเอาไว้นะครับนักลงทุนครับขอบพระคุณมากเลยครับ